Random นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณในช่วงเวลานี้ในวันนี้นะคะ วันพระวันมาฆบูชา หรือเทวดาที่ปกป้องคุณนะคะ เฮ้ไพ่ Devil แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ Strength โอเค ได้ความว่าอะไรที่ผ่านมาเมื่อในอดีตที่คุณไปเจอมานะคะ มันเป็นเรื่องที่มันไม่โอเคก็แล้วแต่นะ แต่ทุกอย่างมันกำลังจะผลัดเปลี่ยนไปในจุดที่มันโอเค นั่นหมายถึงว่า คุณอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่ยิ่งใหญ่นะ คุณน่าจะเคยเจอกับอุปสรรคอะไรที่มันสำคัญสำคัญมาในชีวิตเหมือนกับจะแย่ มันจะดิ่งลงไป และมันก็เกิดการแก้ไขได้อีก แล้วมันก็จะดิ่งลงไป แล้วมันก็จะเกิดการแก้ไขได้อีก อย่างเงี้ย แต่มันจะไม่เป็นอย่างนี้บ่อยๆแล้ว เพราะว่าด้วยตัวของคุณเนี่ยมีบทเรียนมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้คุณเข้าใจได้ว่าสิ่งนั้นมันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ คุณจะไม่หวั่นไหวกับความรู้สึกแล้ว ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ ใครจะมาทำอะไรคุณ ไม่มีทางทำได้ เพราะคุณเริ่มที่จะมีหนามให้กับตัวเอง แล้วความที่คุณอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดจริงทำจริงหนักแน่น เรื่องการเรื่องงานเนี่ยจะใส่ใจมากๆ แล้วก็เป็นคนที่จริงใจ สิ่งพวกนี้นี่ไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมองว่าThe Hierophant น่ะคุณสมควรแล้วแหละที่จะได้รับการปกป้องจากเขาจากท่านนะคะ ท่านมองคุณอยู่เสมอๆ ถ้าความรักความสัมพันธ์น่ะ The Lover ที่เกิดขึ้นน่ะไพ่ตรงเนี้ยบอกว่าคุณอาจจะได้เจอความรักที่ผูกพัน ความรักที่เหมือนกับตอนเนี้ยมันยังไม่มีสถานะหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันทำไมผูกพันกันมากมาย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะว่ามันมีเรื่องของบุญเข้ามาเกี่ยวข้องและหลังจากนั้นน่ะมันจะมีในเรื่องสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องความรักความสัมพันธ์ เรื่องเพื่อน หรืออะไรก็แล้วแต่ คนที่นินทาว่าร้ายคุณไม่ต้องกลัว เขาจะได้รับผลของกรรมของเขาอย่างแน่นอน คนที่ว่าคุณลับหลัง หรือคนที่เป็นศัตรูลับๆนะคะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเขาอ่ะเป็นคนที่มาเพื่อทำให้คุณ <laughs> ได้ไปจุดที่สูงยิ่งขึ้น นั่นก็คือคุณไม่คิดที่จะเอาคืนหรือทำร้ายเขา นั่นแหละมันเป็นจุดที่วัดใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามองว่าคุณสมควรแล้วแหละ ที่คุณจะได้การเปลี่ยนชีวิตครั้งใหม่ไพ่ The Sun เกิดขึ้น คุณจะไม่ต้องเสียใจ คุณจะไม่ต้องมีอะไรที่กลุ้มใจอีกต่อไปแล้ว สิ่งดีๆกำลัง